แม้ว่าขนาดแบตเตอรี่เนี่ยจะต่างกันแค่ หนึ่งร้อย เอ็ม เอ เอช แต่มันก็ถือว่าต่างกัน การจัดการพลังงานเนี่ยมันก็ยังต่างกันนะครับสำหรับ สอง ค่าย จะพับกี่ครั้งก็ไม่เป็นรอยกับ Oppo Find N สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญๆนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Oppo นะครับเจ้า Oppo Find N เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวข่าวล่าสุดนะครับเปิดเผยออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเจ้า Oppo Find N นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนี่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเฉพาะที่จีนเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการ ROM global เนี่ยอาจจะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึงครับข่าวคราวนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณปีเตอร์เหล่านะครับ คนนี้เนี่ยเขาเป็น ซี อี โอ นะครับของทาง OnePlus นะครับแต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าลึกกว่านั้นเนี่ยเขาเป็น Chief Product Officer นะครับหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมเจ้าตัวสินค้าของทาง Oppo ด้วยนะครับเขามีการเปิดเผยภาพนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ภาพเอาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับคือเขาเปิดเผยเจ้าตัว Oppo Find N สอง ตัวนะครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่เขาใช้เองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในโครงการ อาร์ แอนด์ ดี หรือว่า Research and Development เวลาที่เราต้องการที่จะทดสอบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราก็จะส่งเจ้าตัวสินค้าเนี่ยเข้าไปอยู่ใน Department อาร์ แอนด์ ดี หรือว่า Research and Development นะครับแล้วก็มีการโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าเจ้าตัว crease ที่เกิดขึ้น ในตัวของ Oppo Find N เนี่ยมันไม่มีเลยหลังจากการพับมาถึง หนึ่งแสน ครั้ง หนึ่งแสน ครั้งที่ถูกพับมา หนึ่งแสน ครั้งแล้วเนี่ยไม่มีรอยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปนะครับดูในรุ่นพับรุ่นต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเจ้าตัว Motorola Razr ห้าจี เนี่ยตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเทพมากๆนะครับแต่ว่าหลังจากการพับมามากมายเนี่ยมันก็ยังเกิดรอยพับขึ้นมาเช่นกันนะครับแต่ว่าในตัวของเจ้าตัว Oppo Find N เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นไงนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆแต่ว่าถ้าเกิดคนที่หาซื้อนะครับมากมายเนี่ยจะรู้เลยว่ามีแอดมินของบางเพจเนี่ยที่ประกาศรับ pre-order ตอนนี้เนี่ยของก็หมดนะครับราคาก็อาจจะมีคาดว่าจะขึ้นขึ้นไปอีกผมเชื่อว่าหลายอย่างเนี่ยที่มันดึงดูดพวกเราเนี่ยนะครับก็คืออย่างตัวสัดส่วนอย่าง แปด ต่อ สัดส่วนนะครับที่น่าลงตัวมากๆอย่าง แปดจุดสี่ ต่อ เก้า นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวของขนาดของแบตเตอรี่นะครับขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจมากๆเพราะว่าแม้ว่าขนาดจะเล็กกว่าเจ้าตัวพูดถึงค่ายเกาหลีนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี โฟร์ สาม นะครับของทาง Samsung เองเนี่ยแบตเตอรี่ให้มาเท่าไหร่เนี่ยทางตัว Oppo Find N เนี่ยก็ยังสามารถใส่แบตเตอรี่มาได้เยอะกว่าทั้งที่ขนาดตัวเล็กกว่านะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Oppo Find N หลังจากที่ถูกพับมาแสนครั้งแล้วเนี่ยยังไม่ไม่เกิดการรอย crease อะไรเลยเนี่ยของผมเนี่ยใช้เจ้าตัว Samsung อยู่เห็นไหม มันจะเป็นรอย crease อยู่นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Find N เนี่ยก็ยังตั้งหน้าตั้งตาคอยอยู่เหมือนกันนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญเสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ